วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูประโยชน์ของปลิงนะปลิงปลิงทำอะไรได้บ้าง คนเป็นเกาต์เส้นเลือดขอดใช่ไหมดรโจ
ใช่
อ่าเดี๋ยวผมให้ดรโจอ่ายกขึ้นมาครับอ่า
你抬起来，这是
หงายขึ้นนะ
มาดูมาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่นี่นี่คือปลิงนะครับนี่เห็นไหม
来
ปลิงทั้งนั้นเลยเห็นไหม
过来帮忙。
帮我拿出来了。
นี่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 
在旁边。
นี่
你站在这个是旁边。
อ่ามาดู
哦，对。
มาดูว่าผมจะกล้าไหมมาดูว่าผมจะกล้าไหม
ค่ะ
นี่เห็นไหมดูว่าผมจะกล้าไหม
ใช่มาดู
ใครเลือดขอดเลือดเสียอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลือดขอดเลือดเสียเลือดคั่งโรคเกาต์เลือดคั่ง
แล้วเขาคนที่เป็นสโตรกนะคะ
สโตรก
อ่าอย่าคิดว่าอ่าการที่จะต้องกินยาอย่างเดียวแล้วหาย แต่วางปิงเนี่ยเป็นเป็นการช่วยแบบสด
คือถ้าเป็นปุ๊บเนี่ย
ๆแล้วแล้วสารค่ะ แล้วสารที่อยู่ในตัวปลิงเนี่ยเป็นสารเดียวที่ต้องใช้สด
นั่นคือสารไฮโดรดิน
ไม่ใช่นั่นฮิรูดินคือส่วนหนึ่ง
这个现在吸血了，我告诉他。
เออเนี่ยดูดแล้วนะ
กำลังดูดอยู่แล้ว
อ๋อนี่กำลังดูด
เริ่มดูดแล้ว
เริ่มดูดแล้ว
ดูดแล้ว
เริ่มดูดแล้ว
เออเอาแล้ววะมา
เอานะ เอานะ
เอาแล้วเนาะกูเอามาลองดูวะ
เอานะ ลองดูนะ
ไม่มันมันมันไม่ได้น่ากลัวถ้าคิดว่าเนี่ยคือเขาช่วยชีวิตเรา ช่วยในสิ่งที่เรามีพิษอยู่ในร่างกาย
จัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ
จับตัวตัวนะ
โอ้ยังยังยังทำความคุ้นเคยไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่
ยังไม่ได้ทำความคุ้นเคย
แค่ว่าอ่านี่อ่าทักทายเขานิดหน่อยอ่าทักทายอ่าโอเคทักทาย
โอเคทำใจก่อน เจ้าเฮ็ดใจก่อน
ทักทายครับ
จะทักทายตัวเล็กหรือตัวใหญ่ดี
โอ้
อ่ะทักทายตัวเล็กอีกทีหนึ่ง
แต่
ที่ล่อเขาเนี่ยมันจะทำให้
ตอนนี้เริ่มแล้ว
ให้เขาหา
เริ่ม
开始咬了，开始，你拍一下这里。
เริ่มแล้ว
อ๋อเริ่มแล้วครับ
ดูแล้วครับ
คุณหมอเริ่มรักษาแล้วครับ ดูดไปแล้วครับ
ดูดไปแล้วเป็นไงบ้าง
痛不痛？回家痛不痛？
อืม
ตอนนี้รู้รู้ตัวมั้งไหมคะว่าเขาเริ่มบำบัดรักษาไปแล้ว
เริ่มเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
ตอนนี้ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องครับแต่เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นปิงผมเห็นปิง
ตอนนั้นเห็นปิง แต่ตอนนี้คือความฝันกำลังจะเป็นความจริงอ่า
ตอนนี้ตัวที่สามกำลังจะเข้ามาแล้วครับคุณหมอ
กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ไม่ใช่หรอกอันนี้
คุณยายบอลเจ้ายับมั่วเจ้ายับนี่
บ่มัวโอ้ยโอ้ที่มั่วอยู่นี่เห็นหมอหมอคุณเอาหมอท่านเออมาแล้วครับ เอาคุณหมอหนึ่งกำลังรักษาแล้วครับ
มาเดี๋ยว
เอาถ่ายถ่ายดูครับ
โอ้ย
เออ
อย่างนี้เดี๋ยวให้หมอลดบอก
เออ
อ่ะมันมีเส้นเส้นเลือดดำอยู่นี่เส้นหนึ่งค่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บ
ยังไม่ได้โดนเลย
โอ้ยโอ้ย
ยังไม่โดนเลย
ยัง
อ่ะไอ้ที่เจ็บนี่ไม่ใช่ปิงนะคะ
อันนี้คือเข็มเข็มเบาหวาน
อันนี้เป็นเข็ม
เบาๆครับ
เข็มเบาหวาน
没有血。
ปิงดูด
เห็นครับเห็นครับที่บ้านผมบ้านผมเยอะครับ
ตาย ไม่เคยเคยเห็นมันตายไหม
ไม่ตายครับ
ควายไม่เคยตาย
ไม่ตายครับ
แล้วควายตัวนั้นอ้วนขึ้นไหม
อ้วนครับ
อ้วนทั้งนั้น
ยังทำอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะวางที่จุดไหนเราก็จะจับง่ายนี่ถ่ายให้หมอด้วยนิดนึง
ไอ้ไอ้เข็มแป๊กแป๊กของหมอที่ตาย
เดี๋ยวอาจารย์
มีไหมเจอไหม
เจอไหมเอามาให้ดี
โอ้ย
อาจารย์你选那就小小一点的。
เสียวเสียว
อย่าไปแทงใกล้ให้มันเห็นเลือดนะ
ไม่มันไม่มีเลือดหรอกครับ ตอนนี้มันมีแต่หมอกำลังไอ้นั่นอยู่ หมอกำลังหารูหารูอยู่ครับ
แต่ว่าต้องเปลี่ยนเข็มเท่านั้นเอง
เอาน้ำชาให้ยายก่อน
แป๊กแป๊กอ่ะเฮ้ยแป๊กแป๊ก
เออ
บอกบอก
只少一点。
เดี๋ยวรอเข็ม
โอ้
เดี๋ยวรอบอกแก
都只少一点。
เอาเอาเข็มอันนั้นที่มันจะไม่
可以了。
ข้างไปเห็น
嗯，对对对。
โอ้ย
โอ้ย
หมอหมอ
不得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 。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังหารูอยู่
เออ
等一下，不动不动不动，
อืม
好的好的，
ใช่ใช่ให้เขาดูดก่อน
嗯，可以了，痛不痛？
啊
阿昌，你翻一下痛不痛？
เออ
เออ
เริ่มรู้สึกไหมครับ
เริ่มรู้สึกไหมอาจารย์
รู้สึกว่ามันดูด
โชกไหม
รู้สึก
รู้สึกนะ
อ่ารู้สึกเขาเรียกว่าโชกแล้ว
อ่าโชคแล้ว
อ่ารู้สึกแบบ
嗯，对了，你放
จี๊ดจี๊ดโชกโชก
当了，要那小一点。
ใจเย็นเด้อเดี๋ยวมันก็จุบจุบ
เอาเอาเอาให้ข่อยเดินได้เด้อ
โอ้ยงานในบัดนี้เจ้าสีแลนได้ละไอ้
เออ
เจ้าสีแลนได้เลยบัดนี้
อืมคน
อันการข้อคนก็ได้ได้ไอ้
โอ้ย
โอ้หมอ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 ผู้นี้เป็นตาหักเว้ย
อืม
เนาะเอ็ดโตะวะอยู่
เดี๋ยวมันก็สิปุ้ยมุ้ยละบัดนี้
เออ
เดี๋ยวก็จะปุ้ยมุ้ย
รับก็รับแต่แม่
รับไปเลย
มันไม่รับเออ
โอ้ยเนาะหมอก็บ่อยากเข้าใกล้ได้เลือดบ่ดีบ่
อืม
เลือดบ่ดีนี่ล่ะ
เลือดเบาหวานบ่
เออเลือดบ่หวานน่ะ จับยัดเข้ามันยังไม่เอาเลยอ่ะ
ฮะ
ทางคุณนี่ได้บัดนี้
เอาทางนี้
他这里也通是吧？他这里通吗？阿昌，
对对对
这里。
对对。
ไม่ยอมเลยคุณหมอ
กินหน่อยนะผิวหมอโรดกินนี่หน่อยนะ
เออเออเออ
อันนี้อันนี้โชคไหม
โอ้อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่
啊，这不动不动，等一下等一下。
เออเออเออเดี๋ยวให้คุณหมอ
ชอบถุงมือ
โอ้ย
มือมันใหญ่มาก
เดี๋ยวแต่ยานตะมูเลยว่าสินี่สมน้ำหนาเพิ่นบ่บาดนี้เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยกูอยาก
หนีไม่ทอนห้านี่เขาบอกคุณจะย่ำเลย
อุ้ยบ่ยานจะได้มีตัวตัวทอนอยู่มือนี่เนาะโอ้ยคุณหมอคือรักษาดีแต่ว่าโอ้
เออ
เขาเขามาอีกแล้ว
เอ้ยพอแล้วพอแล้วเออ
คุณคุณหมอนี่ใช้ประมาณสิบตัวนี่ได้ไหมครับ
行了，那边够了，那边等了。
เลือดเจ้าเลือดเจ้ามันหนืดแม่อ้ายมันเลือดเจ้าบ่ออกเลยแม่อ้าย
ไม่มีเลย
ครับ
เลือดเจ้าหนืดได้นี่
เออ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 เจ็บ
เลือดเจ้าบ่ไหลแม่
เออ
โอ้ดูดไหมหมอ น่าจะดูดแล้วล่ะ
เออ
อันเลือดเพิ่นออกหน่อยไหมเลือดเพิ่นบ่ออกเลยไง
เออ มี โอ้หมอใหญ่นี่ไม่เอาเลยเว้ยเอาหมอเล็กมาแล้วกัน
จะผักจะผักจะจะว่า
มานี่ลูกมานี่ลูก
เออ
กำลังกำลัง
ใช่
หาอยู่กำลังหา
เออ
โอ้
哎，你站那个位置，
ช่วยเขาหน่อยนะลูก
อ่าช่วยหน่อยช่วย
เออวางเฉย
เหมือนเหมือนเหมือนจะได้นะ
รู้ว่าเออครั้งแรกแล้วมาแล้วมันดีไหมใช่ไหมอันนี้ก็คือมันเป็นครั้งแรก
เราได้บอกปิดท้ายคลิปว่า
อืม
อันนี้ก็จะการตลาดอะไรไม่รู้นี่อยากเห็นคุณสมชายคุยเรื่องยา
อ๋อเดี๋ยวเนี่ยหมอรถเนี่ยจะเป็นคนบรรยายพวกหมอทั่วประเทศ
ครับ
ทุกรพสตอบจต่างๆ ร่วมกับทางกรม
อืม
อืมอธิบายเป็นทั้งรอบแล้ว
อืม
มาเติม
กด
กด
เออกดแน่ๆเลย